ยกสยาม
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ยกสยามนะครับ ร่วมภาคภูมิใจนะฮะในเรื่องราวอันยิ่งใหญ่แบบนี้ต้องร่วมแรงร่วมใจกันทั่วทุกแผ่นดินของสยามประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นจุดเล็กๆท้องถิ่นขอบชายแดนขอบประเทศของเราหรืออยู่กลางใจเมืองต่างก็ต้องร่วมแรงร่วมใจนะเพราะว่าประเทศไทยเรามีสิ่งดีๆเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของคำพูดคำจาวัฒนธรรมภาษาท้องถิ่นอาหารนะฮะวิธีการดำรงชีพประเพณีสถาปัตยกรรมโอ้โหดีๆทั้งสิ้นนะฮะแต่ว่าไม่มีโอกาสในการที่จะเผยแพร่หรือว่าจะให้ต่างชาติหรือว่าทำสิ่งต่างๆที่ดีๆของเราเนี่ยให้เป็นประโยชน์ขึ้นมานะของดีๆทั้งสิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องรวมพลังกันยกสยามเกิดขึ้นนะฮะและตอนนี้ก็เป็นตัวแทนของจังหวัด2จังหวัดก็เป็นอ่างทองกับมหาสารคามนะฮะซึ่งก็จะเป็น10ท่านนะฮะในแต่ละจังหวัดมาเป็นตัวแทนแล้วก็แข่งขันนะฮะผู้ที่ชนะเข้ารอบต่อไปและจะมีจังหวัดเดียวนะที่จะไม่แพ้ใครเลยชนะตลอด10ล้านรออยู่นะครับกับทรูมูฟ ซึ่งอาจจะเป็นอ่างทองหรือมหาสารคามก็ได้ตอนนี้นะฮะมหาสารคามนะฮะคะแนนออกมาเป็น3-2 คะแนนนะครับ มีผลไหมคุณโน้ต อ่างทอง2-3
ก็ถือว่าไม่มีผลฮะเราเป็นม้าตีนปลายฮะเราไล่เขาเรื่อยผมคิดว่าผู้ชมทั้งประเทศไทยตอนนี้กำลังเชียร์จังหวัดอ่างทอง
ขนาดนั้นเลย
คนไทยเชียร์มวยรองครับ
เพราะว่าเขากำลังดูอะไรนะโทรทัศน์อะไรนะเพื่อการศึกษานะฮะ
ตกลงไม่ใช่งูเหลือมอะคะเป็นม้าเหรอ
เขาดู ตอนนี้โทรทัศน์เพื่อการศึกษากำลังใช้ได้ดีมากท่าน
คือตอนนี้ทุกจังหวัดสามารถที่จะศึกษาหาความรู้ได้
ได้
ผ่านโทรทัศน์เพื่อการศึกษานั่นเอง
ครับโดยเอาโทรทัศน์ไปจำนำแล้วมาซื้อสมุดให้ลูกครับ
คือ การโทรทัศน์นั้นก็คือเพื่อการศึกษานั่นเอง
ถูกต้องครับ
น่ะเป็นคำถามของข้อนี้เลยแหละครับ
อ้าว
ถามว่าคนไทยเอาอะไรไปจำนำมากกว่ากันครับ
อ้าว หาเรื่องจริงเลยเรา
คนไทยนะฮะแม่ของที่เป็นของจำเป็นนะกับโรงจำนำ กอไก่ โทรทัศน์เพื่อการศึกษา
เอาเลยชีวิตเรา
ก็คือโทรทัศน์นั่นแหละที่บ้านเราเนี่ยเอาไปแลกมาเป็นทุนการศึกษาหรือขอไข่ นาฬิกา <laughs> ใกล้ตัว โทรทัศน์หรือนาฬิกาครับที่คนไทยเอาไปจำนำมากกว่ากัน นี่คือคะแนนที่สำคัญนะฮะเพราะว่ามหาสารคามตอนนี้นำอยู่3-2ถ้าได้1คะแนนเป็น4นี่ใกล้เลข5คือคำตอบคือสุดท้ายเลยนะฮะแต่ว่าอ่างทองนี่ถ้าเกิดไล่มาเป็น3เท่ามันเข้าไปอีกนะฮะเอานะฮะปรึกษาหาเลยครับเชิญครับ
นาฬิกาจะไม่ค่อยมีตังค์
จำนำอะไรมากกว่ากันครับโทรทัศน์หรือว่านาฬิกา
แบบ20,000 30,000หรอก ก็คือสิ่งสำคัญ
และที่สำคัญคือว่าข้อนี้คะแนนนี้ใครจะได้ไปครับ
นี่เรื่องสำคัญมากกับชีวิตของคนไทย
ออกทางไหนก็สนุกครับ 3 เท่าก็สนุก
มาปุ๊บ ราคาตรงนี้มัน
4-2ก็สนุกครับแต่อ่างทองจะเหนื่อย
แต่ทีวีเนี่ยมันได้หลักพันขึ้นนะ 2,000 3,000
ไม่แต่จริงๆแล้วจริงๆทั่วไปทั้งประเทศทั่วไปเนี่ยนาฬิกาเขาก็ไม่ได้ใช้นาฬิกาแพงๆถูกต้องไหมเขาใช้ในการจำนำ
เวลาเดินอยู่นะครับ
ส่วนมากคนระดับรากหญ้า
กองเชียร์นี่เป็นจังหวัดนะไม่ต้องเชียร์กันหน่อยนะฮะ เดี๋ยวหมดชุดที่แข่งขันกันแล้วนะจะเหลืออยู่16จังหวัดทีนี้จะสนุกกันใหญ่แล้วครับ10วินาทีสุดท้ายครับ
ก็จะ
5 4 3หมดเวลา เอาละครับ คนไทยนะฮะเอาอะไรจำนำมากกว่ากันนะครับโทรทัศน์กอไก่นาฬิกาขอไข่นะครับ พร้อมนะครับ ยกครับ โอ้โหคิดว่านาฬิกานะฮะ แล้วอย่าลืมนะฮะเราตาม2จังหวัดนี้จากหัวหน้าทีมแล้วนี่นะฮะลูกทีมส่วนใหญ่จะตอบไม่ตรงกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังดูไม่ออกครับว่าตอนนี้คิดว่าคำตอบเหมือนกันคือว่านาฬิกาอยู่แต่จะดูลูกทีมต่อไปนะฮะว่าจะเป็นอย่างไร ลูกทีมแล้วนะครับพร้อม ยกครับ อ้าวทางด้านมหาสารคามนี่พลิกกลับไปเป็นกอไก่นะฮะเป็น8ติ่งขอไข่ไปเป็น2ทางด้านนี้กอไก่เป็น9นะฮะทางอ่างทองคือคิดว่าโทรทัศน์นั้นมากกว่าทิ้งขอไข่ไป1
ผมจะเทด้วยซ้ำไปคุณปัญญา
เทคที่โทรทัศน์หมดเลย
ถูกต้องครับ วิเคราะห์กันแบบ
อ้าววิเคราะห์เลยครับ
วิเคราะห์เลยว่าถ้าคนทั่วไประดับรากหญ้าเนี่ยมีโทรทัศน์ดูทุกครัวเรือน
มีแน่นอน
แต่นาฬิกาแต่ละคนไม่ใช่จะใช้นาฬิกาแพงๆ
คิดเหมือนกัน
โอ้
ไม่ใช่ใช้โรเล็กซ์ใช้ปาเต้ใช้
แล้วจะไปจำนำ
ดีออถึงจะไปจำนำ
เวลาจำนำนึกถึงอะไรขึ้นมาก่อน
ครับ
โอ
โท้รทัศน์เนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่ง
เอาแล้วสิ คุณเคยหรือเปล่า
ผมเคยแต่ผ้าม่วงลิเกกับรองเท้า
ทำไมไม่เอาโทรทัศน์ไป
สมัยก่อนไม่เมื่อก่อนไม่มีโทรทัศน์ผมก็ขาวดำจะเปลี่ยนช่องทีต้องใช้บิดปัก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 เวลาจะปิดก็ไม่ต้องลุกไปปิดไปเปิด
โอ้ไม่มีถ้ามีไปแล้ว ทำไงฮะ
ไม้กวาดกระทุ้งปาก
ปิดเลยหน้าถึงจะเป็นคนติดเท่าไหร่
แต่ก็จำนำได้750
โอ้โหใจบุญจริงๆ
เคยดูจากสถิตินะคะ
ถ้าเป็นโทรทัศน์เรา
ครับ
ว่า
ก็ฟลุก
ทองค
ยืนด้วยคุณยืน
นาฬิกาเราก็
ำเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง
ถ้าเป็น
อันดับสองคือเครื่องใช้ไฟฟ้า
โทรทัศน์เราแพ้คะแนนเลย
อ๋อ
ซึ่งโทรทัศน์เนี่ยมันน่าจะอยู่ใน เรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้า
เอาแล้วไปดูทำไมเลยดิไปดูทำไมล่ะ
เพราะว่าเราเป็นร้านทองค่ะ
โอ้
มันเลยต้องหูลา
บังเอิญอยู่ร้านทองโอ้โหกลับมาทางด้านนี้ก็คิดว่าจะเป็นกอไก่เหมือนกันก็คือโทรทัศน์เหมือนกันแต่ว่าติ่งไว้สองเพราะอะไรคุณโทมอีกแล้วทำไมต้องติ่งไว้สองเขาติ่งไว้หนึ่งเท่านั้นเอง
ผมคิดว่า
หรือว่า
ทีวีเนี่ยมีจำนวนน้อยกว่าเมื่อเทียบกับจำนวนคนนะครับ
อ้าวความ
นาฬิกา
หมายคนละเรื่องเลยนะเนี่ย
จะมีจำนวนคนที่จะมีนาฬิกาจะมีอยู่มากกว่าเพราะฉะนั้นสมมติว่าผมอยู่ที่สมัยก่อนที่ไม่มีทีวีเนี่ยนะครับคนจำนวนมากก็ไม่มีทีวีอยู่มาอยู่ตามที่ต่างๆ
หรือถ้าเกิดนาฬิกาชนะจริงๆนาฬิกาชนะสองเรือนเองนะเนี่ย แล้วคุณมีอยู่เรือนเดียว
ก็ไม่เป็นไรเรือนเดียวผมก็ถือว่าผมมีเวลา
โอ้ แหมตรงงูเหลือม เพราะฉะนั้นทุกคนก็ยังเชื่อว่าเป็นโทรทัศน์อยู่ดี
เราจริงๆแล้วก็ชอบว่าเป็นโทรทัศน์ แต่เพื่อความสบายใจนี่เรากัน
ไอ้ครั้งหลังสุดคุณเอานาฬิกาหรือโทรทัศน์เข้าไปอ่ะ
ผม ครั้งหลังสุดนี่จะเป็นโทรทัศน์ครับ แต่น่าจะเป็นนะเพราะว่าทุกบ้านเนี่ยต้องมีโทรทัศน์แล้วอีกอย่างคนไทยเนี่ย คนที่ใส่นาฬิกาแพงๆเนี่ยน้อยฮะ ที่จะจำนำได้นะ
อ๋อ
แต่คนไทยส่วนใหญ่ถ้าคนระดับพวก คนทำงานทั่วไปก็เอาแค่ดูเวลาได้199 200 300แค่นั้นแหละ
ว่าจะจำนำก็ไม่ได้
จำนำไม่ได้ฮะ
แต่โทรทัศน์ยังไงก็ได้แน่นอนแม่ตรงนี้ถ้าหากว่าอ่างทองนะตีเสมอ3
ครับ
เท่าหากันตรึมเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดมหาสารคามชนะมาเป็น4-2โอ้โหเหลือข้อเดียวแล้วยุ่งเลยทีเดียวเอาละนะคนไทยเอาอะไรจำนำมากกว่าการระหว่างโทรทัศน์กับนาฬิกา คำตอบนะครับ มาแล้วคำตอบนะครับ คำตอบนะครับเป็น นาฬิกานะครับ มหาสารคามนะครับโอ้โห ดูนี่ครับไปกันแล้วนะฮะไหลไปเรื่อยแล้วนะครับตอนนี้แล้วเข้าไปถึง4-2แล้วหมายความว่าต้องการอีกคะแนนเดียวอันนี้มีข้อมูลนะฮะ ข้อมูลจากผลการดำเนินงานของสำนักงานธนานุเคราะห์ กรมพัฒนาการสังคมและสวัสดิการประจำปีล่าสุดเลย 2550 พบว่า สิ่งของที่ประชาชนนำมาจำนำนะฮะมากเป็นอันดับ3คือ นาฬิกา อันดับ4โทรทัศน์ ไอ้คำว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันมีหลายประเภท
โอ้
รวมๆกัน
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
เรา
ใช่ไหม
ลืมไปว่าอย่างอื่นก็ใช้ไฟฟ้าเหมือนกันนี่หว่านะ
อันดับหนึ่งอะไรอะคะ
โอ้โห
อันดับหนึ่งอะไรคะอันดับหนึ่ง
นะฮะ
อันดับหนึ่ง
อะไรคะ
ส่วนของที่เอาไปจำนำมากที่สุดนะฮะคุณคิดว่าเป็นอะไร
ทองคำ
ทองนาคเงินเครื่องทองเครื่องรูปประพันธ์ต่างๆนี่นะฮะมากที่สุดนะฮะ อันดับ2คือสิ่งที่คุณคาดไม่ถึง อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือช่างในการประกอบวิชาชีพ คือเอาละ หมดแล้วเว้ยเอาละเอาของจำเป็น
เลิกเลย
เช่นนั้นได้แก่ของคุณก็เอา
เลิกเป็น
ผ้าม่วงต่างๆคุณไป ยกอาชีพไปเลยทีเดียว
อันนี้เรื่องจริงฮะ
หมดเลยทีเดียว
ทั้งเลื่อยทั้งสว่านไฟฟ้าทั้งอะไร
หมดเลย คือยอมขายตัวเองแล้วล่ะหมดแล้วไหนทำไม่รุ่งก็ฝากของอาโกไว้ก่อนแล้ว
ไขควงยกไปหมดขนาดจะมาไขน็อตที่บ้านใช้เล็บหมุน
ไม่ได้เลยทีเดียวแม่แล้วตอนนี้มหาสารคามนี่นะหลังจากปล่อยให้อ่างทองไล่มา2คะแนนนะนิ่งอยู่นานนะตอนนี้กระเถิบมาอีก2คะแนนตอนนี้เป็น4-2คะแนนแล้วนะครับ ย้ำเตือนตลอดเวลานะฮะว่าท่านผู้ชมร่วมสนุกได้นะฮะทุกวันเลยนะครับประเทศไทยใจหนึ่งเดียวคาราบาวแดงเชิดชูนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ตอบมาบอกว่าโอ้วันนี้เล่นเกี่ยวกับเรื่องราวของโรงจำนำนาฬิกาโทรทัศน์อะไรว่ากันไปนะถือว่าได้เลยดูทุกวันแล้วก็เขียนมาทุกวันนะฮะก็จะสามารถร่วมสนุกได้นะครับ2รางวัลใหญ่นะฮะทุกสิ้นเดือนนะทองคำมูลค่า100,000แล้วก็มอเตอร์ไซค์อีก1คันนะครับเอาละมาดูข้อนี้ จะตัดสินจบหรือว่าอ่างทอง ขึ้นมาไล่ขึ้นมาแล้วเสมอแล้วพลิกหนีห่างไปชนะ เกิดเหตุขึ้นมาได้เป็นไปได้ดูข้อนี้เลยทีเดียวนะครับพร้อม ทรูมูฟครับ ชมกันเลย
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตั้งอยู่บนกึ่งกลางวงเวียนระหว่างถนนพหลโยธินถนนพญาไทและถนนราชวิถี สร้างเป็นรูปดาบปลายปืน5เล่มประกบกัน โดยรอบมีรูปปั้นของนักรบ5เหล่าคือทหารบกทหารเรือทหารอากาศตำรวจและพลเรือน จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นผู้ทำพิธีเปิดในวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2485 อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสร้างขึ้นเพื่อเทิดทูนวีรกรรมของนักรบที่เสียชีวิตไปในสงครามครั้งหนึ่ง
เอาละ โอ้โห สิ่งที่เป็นคำถามครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงสงครามอะไรครับ กอไก่สงครามอินโดจีน เป็นยังไงล่ะปรึกษาหารือเอา หรือขอไข่สงครามโลกครั้งที่สอง โอ้โหสงครามอินโดจีนหรือว่าสงครามโลกครั้งที่สอง อ่างทองต้องการคะแนนนี้มหาสารคามถ้าหากว่าถูกตรงนี้นะฮะจบเลยนะฮะนี่คือข้อท้ายสุดท้ายมหาสารคามจะทำสำเร็จหรือไม่นะฮะเพราะฉะนั้นอ่างทองต้องอย่าให้มหาสารคามนี้นะฮะได้คะแนนหรือจะเล่นอย่างไรต้องตามดูว่าอ่างทองจะเล่นแบบเทหรือไม่เทนะครับเอานะครับปรึกษาหารือครับ
สนับสนุนโดย True Move ผงพิเศษตราร่มชูชีพ ไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัย น้ำดื่มตราสยาม
อะไรที่ทำให้เราก้าวต่อไปได้บนโลกที่ยากขึ้นทุกวัน บางทีอาจเป็นคำพูดที่มาในเวลาที่ต้องการ อาจเป็นรอยยิ้มที่มีความหมาย หรืออาจเป็นแค่2 นาทีที่ได้คุยกับใครบางคน True Move มุ่งมั่นพัฒนาเครือข่ายให้ก้าวไกล เพื่อคนไทยทุกคน
ความสนุกพร้อม แต่คุณไม่พร้อม เพราะต้องรอครีมกันแดด 20 นาที ใหม่ Nivea Sun Immediate Protection ด้วย Advanced Physical ปกป้องทันทีที่ใช้ ไม่ต้องรอ
พร้อมหรือยังเพื่อน
แป๊บนึง
Nivea Sun Immediate Protection
ลูกรักของคุณแม่กินยากแบบนี้หรือเปล่า เด็กควรได้รับอาหารครบ 5 หมู่ในแต่ละวัน PediaSure Complete อาหารสุดครบถ้วนสำหรับเด็กที่รับประทานอาหารไม่ปกติหรือเบื่ออาหาร หมดห่วงแม่ลูกกินยากคุณแม่มั่นใจ
PediaSure Complete จาก Abbott
เราไปดูกันผ้าอ้อมแบบไหน มีคุณภาพที่ใช่ ราคาที่ชอบ มามา
โอเค
แม่ลูกเขารู้กันว่าไดเปอร์วีวิไดมีดีอะไร ก็เพราะมี DLC แกนกลางซึมซับเพื่อความแห้งสบายยาวนาน เย้ แห้งจัง
ราคาก็ชอบชอบ
ชอบชอบไดเปอร์วีวิไดคุณภาพที่ใช่ ราคาที่ชอบ ขอบคุณไดเปอร์วีวิไดก็เลยมีเงินเหลือไปทำอย่างอื่น
เฮ้ย ลูกหมี กินส้มไหม ไม่ต้องกลัว อ้าวมันอมไว้ทำไมไม่กิน Ehi, cosa stai facendo qua?
กินทั้งทีต้องครบ 3 สายพันธุ์น้ำส้ม Fruit Fit for Fun ใหม่บรรจุด้วยระบบโคอะเซเทคจากเยอรมัน
สาเหตุหนึ่งของผมขาดหลุดร่วง คือรังแค Head and Shoulders สูตรลดปัญหาผมขาดหลุดร่วง ช่วยขจัดรังแคได้เหนือกว่า ช่วยลดปัญหาผมขาดหลุดร่วงได้ถึง 95% Head and Shoulders
ต่างสไตล์แต่ใจตรงกัน Fortune
มาไม้นี้จะเอาอะไรอีกล่ะ
ผมอยากเรียนซัมเมอร์
อยากจะเปิดร้านเสริมสวยนะคะ แกล่ะ ผมอยากซื้อทีมฟุตบอลครับ คิดดีนะ เอาไปทำทุน
โฟร์โมสแจกทองทำทุนมูลค่า 2 ล้านกว่าบาท เขียนชื่อที่อยู่พร้อมชิ้นส่วนโฟร์โมสพาสเจอร์ไรก่อน 27 สิงหาคมนี้ เร็ว
X ใหม่ยิ่งใช้ยิ่งได้เรื่อง
ลองกุ้งมังกร spicy ใหม่หรือยังครับ ใหม่ Lay's Stax รสกุ้งมังกร spicy ราดซอสเผ็ดร้อนถึงใจ อร่อยร้อนแรงทุกแผ่น ใหม่ Lay's Stax รสกุ้งมังกร spicy
มั่นใจเครือข่ายคุณภาพนะครับ True Move นะครับลูกค้าของ True Move นะครับที่ใช้บริการเติมเงินนะครับผ่านช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเงิน True Move นะครับหรือว่าบัตรเงินสด True Money นะครับหรือว่าบัตรสลิปบัตรเงินสด True Money นะครับตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับรับไปเลยนะครับ1สิทธิ์นะฮะเติมมากได้รับสิทธิ์มากนะฮะไม่จำกัดจำนวนสิทธิ์นะฮะระบบของ True Move นะครับจะทำการพิมพ์ชิ้นส่วนเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ1สิทธิ์ต่อ1ชิ้นส่วนนำมาจับรางวัลทุกวันนะฮะวันละ1ชิ้นนะฮะทองคำมูลค่า 10,000 แหม เยอะแยะมากมายเลยครับเอาละครับค่ำคืนนี้เยอะๆที่จะลอยไปที่ใครครับมาเลยครับโยนเลยครับ เอาละครับจงลอยมา วาบเอาละครับเอาละครับได้มาแล้วเรียบร้อยอ้าวทางนี้รอก่อนแล้วกันนะครับนี่คือผู้โชคดีนะครับตรวจสอบรายชื่อได้ทางหน้าจอแบบนี้นะครับหรือว่า www.truemove.com นะครับมั่นใจเครือข่ายคุณภาพ True Move
สนับสนุนโดย True Move นาทริฟดับเบิลยัง ชุดเครื่องนอนซาติน แบรนด์ซุปไก่สกัด ชุดนักเรียนตราช้างแมมมอธ
และช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้ำดื่มตราสยามแร่ซุปไก่สกัดผงซักฟอกเปาซอฟชุดเครื่องนอนซาตินและผงพิเศษตราร่มชูชีพครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงสงครามใดนะครับข้อท้ายสุดท้ายจะยืดเยื้อหรือไม่ พร้อม ยกครับ ไม่เหมือนกันครับ ไม่เหมือนกันครับ โอ้โห คุณโน้ตอ่างทองนี่ก็ถือว่า อัปเปอร์คัตกำปั้นอย่างเดียวเลยนะฮะยกกอไก่สงครามอินโดจีนแล้วก็เข้าไปหาลูกทีมนะบอกว่าชัวร์แน่นอนแต่ว่าทางมหาสารคามคุณแก้วพระดีนะฮะบอกว่าสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะพร้อมนะครับดูที่เหลือนะครับ พร้อม ยกครับ โอ้โห ส่วนใหญ่จะเป็นกอไก่คือสงครามอินโดจีนนะฮะแต่ว่าของมหาสารคามบอกไม่เสี่ยง ติ่งไม่หนึ่ง9-1แต่ว่าอ่างทองเทหมดเลย
ครับ จอมพลป.พิบูลสงครามมาเปิด 2485 สงครามโลกครั้งที่สองนี่สิ้นสุดไว้ท่านรองบอก 2488 สงครามอินโดจีนเกิดก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง
เปลือม พูดอะไรเผื่อๆไว้บ้างนะ ถ้ายังไงก็แล้วแต่นี่มันสุดท้ายแล้วนะ
จะเผื่อได้ยังไงครับ
เทหมดแล้วอ่ะ
พวกเราเทหมดแล้ว
คือถ้าผิดก็จบแล้ว
ไม่ใช่ความคิดของผมนะครับ
อ้าวโยนแล้วครับ
ผมได้ผิดแล้ว
ชัวร์ครับชัวร์
อ๋อนี่ท่านรองเลยท่านรองเอาก็ชัวร์หน่อยชัวร์เพราะว่ายังไงฮะแล้วก็บอกให้ลูกทีมนี่เทหมดเลย
ครับก็
เชิญฮะ
ครับก็อย่างที่พี่โน้ตบอกนะครับเพราะว่า2485เนี่ยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเพิ่งจะเริ่มได้ไม่นานนะฮะครั้งที่สองแล้วจบก็2488ทีนี้สำหรับสงครามโลกครั้งที่สองถ้าจำไม่ผิดนะครับ
นั่นไอ้ตรงนี้แหละไอ้ตรงนี้แหละ
อนุสาวรีย์เนี่ยจะอยู่ที่ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่วงเวียน
ไอ้ตรงนี้สองทีแล้วจำไม่ผิดเนี่ยสองทีแล้ว
วงเวียน22
ถ้ามันจำผิดล่ะ
ผิดก็เดี๋ยวเราจะไปดูเป็ดครับ
โอ้โหนี่เขาเทหมดแล้วครับ
เราถามหัวหน้าก่อน
เอาหัวหน้าครับหัวหน้านี่แบบเจตนาหรือเปล่าหรือว่าเป็นแท็กติกของเกม
เทคนิค
ของเกม
โอ้คือไม่เท
ใช่
แต่เราก็ยังเชื่อว่าก็ยังไงก็จะเป็น
เราจะไป
อินโดจีนเหมือนกัน
ไปกระเสือกกระสนเททำไม
เททำไมไม่ต้องไปขนาดนั้น
รออีก2 วันเราก็ชนะ
รอได้
ไม่เป็นไรเลยจะไปกระเสือกกระสนทำไมแต่จริง ๆ แล้วมันน่าจะเป็นอินโดจีนนั่นละ แต่ว่าเรา
แต่ทำไมไม่เทแรกเลยอ่ะ
จะไปเททำไม เราอยู่สบายๆของเราอยู่แล้วอันนั้นเป็นคนดิ้นรน
เอาแล้วนะฮะจะชนะไปเลยหรือกลายเป็นว่าไล่มาเป็น3-4เอาละครับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงสงคราม คำตอบนะครับ เททั้งหมดแล้วนะฮะเพื่อความอยู่รอดเพราะฉะนั้นอ่างทอง กระมังเอ้ย คำตอบนะครับ ยังเป็นทองคำต่อไปหรือไม่คำตอบนะครับสงคราม อินโดจีนนะครับ โอ้โห นะครับแล้วก็ทำสำเร็จนะครับอ่างทองนะฮะตกลงท่านรอง
ผมบอกแล้ว
ว่า
นะครับคนสูงอายุเนี่ยเต็มไปด้วยประสบการณ์
เรากักมาก
มหาสารคามอยู่ไกลด้วยและยังน้องๆทั้งนั้นประสบการณ์ยังน้อย
ตกลงจำไม่ผิด
ครับชัวร์ครับ
จำไม่ผิด
ครับ
โอ้โห เอานะครับอ่างทองไล่มาแล้วนะครับ3-4 คะแนน เอาละมาดูข้อนี้นะฮะว่าจะเป็น5-3ชนะไปเลยหรือ4 เท่าหาทั้งสองแบบเลยทีเดียวเอาละพร้อม ครูมุกครับ
หลายคนสงสัยทำไมผมต้องเข้าไปทำฝายทุกวัน
ฉันก็ตอบเขาไปว่าถ้าน้ำเริ่มเน่าเสียแล้วเราจะทำยังไง
คนเราเอาประโยชน์จากน้ำมากก็เยอะ แต่ ไม่ยอมใช้คืน ก็พยายามชวนทุกคนมาทำฝาย ถ้ามีฝาย ก็มีน้ำ
ถ้าน้ำดี ชีวิตมันก็กลับคืนมา ตั้งใจแล้วว่าต้องสอนลูกหลาน ปลุกให้เขามีจิตสำนึก น้ำที่เน่าก็จะกลายเป็นน้ำดี
พวกเขาเกิดมาเป็นคนต้นน้ำเขามีหน้าที่ที่ต้องรักษา
เพื่อลูกหลานที่อยู่ปลายน้ำ เรายิ่งต้องดูแล กันและกัน
ทำไปเลย
ทำไปจนกว่าจะตาย
รักน้ำเพื่ออนาคต กับเครือซีเมนต์ไทยหรือ SCG
สำหรับพี่มาร์คค่ะ
แบรนด์ Nano CoQ10
แบรนด์รังนกแท้ผสมคอลลาเจนและนาโน CoQ10 3สิ่งดีๆที่ดูแลความรักของคุณให้สดชื่น
หวานจ้าลองดื่มบ้างไหมล่ะน้องพี
แบรนด์รังนกแท้ผสมคอลลาเจนและนาโน CoQ10
แดดมันร้อน หน้ามืด ตาลาย ใช้ เสียงเพียวอิ้ว
เหตุการณ์ตอนนั้นรอยยังอยู่เลยแต่ตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว โมปิดด้วยแป้งนาทรีฟเคลียร์ไวท์ทาบางๆก็เนียนเรียบดูขาวใสเป็นธรรมชาติ แป้งทูเวนาทรีฟเคลียร์ไวท์เพียง149 บาท
แบงค์หายใจเบาๆไม่เป็นใช่ไหม
เอายัง
นี่ประชดใช่ไหม
ยิ่งเป็นวันนั้นของเดือนอะไรๆก็เปลี่ยนแม้แต่จุดซ่อนเร้นลองแลคตาซิด Milk Extract ให้คุณสบายตัวทุกวัน
เวลาที่ผมเปียกผมต้องถูกทำร้ายง่ายมาก
แต่ด้วยสูตรโปรวีในครีมบำรุงผมแพนทีนช่วยลดปัญหาผมเสียได้จึงมีส่วนทำให้ครีมบำรุงผมแพนทีนมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งทั่วโลกให้ผมสุขภาพดีแพนทีน
ต้นเปิดเทอมใหม่เสื้อใหม่ ต้นปีใหม่ใส่เสื้อใหม่
ตัวเดิมนี่แม่
ยิ่งซักยิ่งใหม่เพราะเป่าไว้ใหม่ยิ่งซักมากครั้งยิ่งขาวมากขึ้นเป่าไว้ใหม่
เจอแดดแรงก็ไม่กลัวผิวคล้ำเสีย
ใหม่ Nivea For Men White Cream สูตรสำหรับผิวคล้ำเสียมากให้ผิวแลดูกระจ่างใส5ประการ พร้อมปกป้องผิวจากแดด ใหม่สูตรสำหรับผิวคล้ำเสียมากและสูตรสำหรับผิวมัน
ชาไม่ยอมให้ความแข็งแรงของกระดูกเสื่อมสลายแต่ยังรู้สึกเหมือนมีบางอย่างหายไป
ใหม่แอลลีสูตรเข้มข้นมีแคลเซียมมากกว่าถึง4เท่าของเครื่องดื่มนมสูตรปกติ
มั่นใจเต็มที่ค่ะ
ใหม่แอลลีสูตรเข้มข้น
ทั้งผู้ป่วยเอดส์และไวยาวัจกรของวัดพระบาทน้ำพุออกมายืนยันนะครับว่าวัดไม่ได้ใช้ชะตากรรมของผู้ป่วยในการหาเงินบริจาค ติดตามความจริงเรื่องนี้จากวัดพระบาทน้ำพุในข่าวภาคค่ำคืนนี้ 19 นาฬิกา
สนับสนุนโดยบ้านพฤกษาวิลเลจ ผงซักฟอกเป่าซอฟ คาราบาวแดง หลอดไฟอีฟ สนับสนุนโดย True Move
ช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยนาทริฟดับเบิลยังดูเม็กซ์ดูโกรหลอดไฟอีฟและ True Move ครับ เอาละพร้อม True Move ครับ
ภาษาไทยยกสยาม ในครั้งนี้ขอเสนอคำว่า ชักแม่น้ำทั้งห้า ชักแม่น้ำทั้งห้า มีความหมายว่า พูดจาหวานล้อมเพื่อให้คล้อยตาม โดยอ้างสิ่งต่างๆ แล้วจึงวกเข้ามาหาจุดมุ่งหมายของตนภายหลัง
เอาละ เอาละก็เป็นสำนวนชักแม่น้ำทั้งห้าชักแม่น้ำทั้งห้าเคยได้ยินใช่ไหม
ครับ
เคยได้ยินคุณยายิ่งเคยได้ยินเลยถามครับว่าสำนวนชักแม่น้ำทั้งห้านี้มาจากใคร ใครเป็นคนชัก เอาละกอไก่ ชูชกครับ ขอไข่ ทศกัณฐ์ครับ โอ้โห ยุ่งละครับตอนนี้ เอานะฮะท่านผู้ชมนะฮะดูได้ทุกวันอย่างนี้ต้องช่วยกันให้กำลังใจในเรื่องราวของสยามประเทศนะฮะเราให้สองจังหวัดนี้ตัดสินนะเพราะว่านี่ถือว่าเวลาสำคัญอย่างยิ่งเลยและตามต่อว่าพรุ่งนี้นะฮะอ่างทองจะยังอยู่หรือไม่หรือพลิกกลับมาเสมอนะฮะพรุ่งนี้นะครับยกสยามครับสวัสดีครับ